ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
ครัวคุณต๋อยครับ ขอบพระคุณมากครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้ยังยืนยันว่าอาหารไทยของเราที่สุดในโลกอันนี้ผมพูดเองจากประสบการณ์ส่วนตัวไปไหนก็คิดถึงอาหารไทย
เอามันเป็นเรื่องจริง
ครับผม
มันเป็นเรื่องจริงเวลาเราออกไปต่างประเทศท้ายสุดแล้วเราลองนู่นลองนี่ วันท้ายๆหรือกลางๆทริปก็ก็คิดถึงแล้ว
อ่า
ผมขอยืนยันครับ
อืม
ผมไปเมืองนอกมาแล้วนี่ทั้งหมดถึง สามร้อยเจ็ดสิบแปด ประเทศ
โอ้
ฮะ
เดี๋ยวมันมีถึงแล้วฮะโลกเนี้ย
ยังไม่ถึง
มันไม่น่าถึงนะฮะ
สามร้อยก็ยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึงเหรอ
เอาไม่ถึงไม่
ไม่ถึง
กำลังฟังมัน
ถึงครับ
ไม่ถึง
ผิดตั้งแต่คำพูดแรกแล้วผมเดินทางไปไหนบอกเกิดที่ต่างประเทศ
อืม แต่ก็โอเคแต่โอเคโอ้อย่าเศร้าอย่าเศร้าแต่อาหารไทยอาก็รู้สึกอย่างนี้ถูกไหมมันแบบ
ถูกต้องมัน อร่อยมันครบรส
the best เลยถึงแม้จะไปสามร้อยกว่าประเทศแล้วก็โอเคนะ
มาย้ำอีกย้ำทำไม
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว บางบัวทองเขาไม่นับเป็นประเทศนะ บางบัวทองแจ้งคณะนี่เขาไม่ได้นับเป็นประเทศนะคุณ
เก็บไว้เดี๋ยวช่วงหลังจะบอกเอา
จดหมายจดหมาย
ปัญหาคนอื่น
สวัสดีค่ะคุณคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันชอบจดจำแต่สิ่งดีๆของวันเวลาเก่าๆ
ครับผมไปมาสามร้อยกว่าประเทศ
ยัง ยังมีไม่ครบ
ในชีวิตเราเนี่ยพอได้นึกถึงทีไรแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือรอยยิ้ม
อืม
เสียงหัวเราะ
อืม
น้ำตาซึมๆ
อืม
ดิฉันมีความสุขมากค่ะ
อืม
เมื่อคืนเนี่ยนึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่ง
อืม
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นนานแล้วนะคะ
อืม
ดิฉันนั่งรถไปกับสามี ตอนนั้นเนี่ยเรายังเป็นแฟนกัน
อืม
จอดรถปุ๊บสามีก็บอกที่รักเดี๋ยวผมลงไปกดเงินก่อนนะครับ
อ๋อ
ดิฉันก็บอกค่ะ สามีก็บอกเสร็จแล้วผมจะไปซื้อผลไม้ให้ต่อฉันก็บอกค่ะ สามีก็บอกคุณไม่ไปคุณไม่ไปกับผมด้วยเหรอ
อ๋อไม่ลงไปด้วยกัน
เออ
อ่าดิฉันบอกไม่ละค่ะเดี๋ยวฉันขอนั่งรออยู่รถดีกว่าสามีก็เสียงเข้มใส่ฉันเลยว่า ออกมาจากรถเดี๋ยวนี้ครับ
เอา
ออกมา
อืม
หืม
ฉันก็จ้องหน้าเออ
อืม
มีอะไรเปล่าคะ
อืม
สามีก็บอกฟังให้ดีนะครับ ผมทิ้งคุณไว้ในรถคนเดียวไม่ได้
โอ้โห
ดิฉันก็บอกอ้าวทำไมล่ะคะ คุณไม่เคยได้ยินเหรอ เขาบอกว่าห้ามทิ้งของมีค่าไว้ในรถ
โอ้
น้ำตาไหลไหมล่ะคะ
โอ้โหคิดถึงแล้วน้ำตาไหลจริงผู้ชายคนนี้น่ารักนะแล้วรู้จักวิธีพูดและเวลาพูดอันถูกต้องด้วย
เออ
ยี่สิบปีผ่านพ้นไป
เออ
นี่ไปนี่
ภรรยาบอกว่าขอไปด้วย
มึงจะตามไปทำไมเนี่ยฮะ
ทำไม มันจำวันแรกไม่ได้อะ
ก็เดียว
เออ
เขาบอกว่าห้ามทิ้ง
ไปกดไปกดตังค์กันจะตามไปทำไมเดี๋ยวบังคอย
ไม่ว่า พี่ก็พี่เขาจำไม่ได้เลยที่เขาบอกว่าห้ามทิ้งของมีค่าไว้ในรถ
ใครพูดเมื่อไหร่
แย่เลย
แล้ว แล้วแล้วสักพักหนึ่งอะไปไปซื้อผลไม้กูเกลียดเดินกูเมื่อย
โอ้ อย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้วถ้าอย่างนี้แสดงว่าทั้งความจำทั้งจิตใจทั้งร่างกายคงไม่ดี
ครับ
เมื่อไม่ดีขนาดนี้
มา
ต้องกินน้ำมะเฟือง
มะเฟืองในภาษาอังกฤษเรียกว่า star fruit
star fruit
Yeah, you know.
นะฮะ
Star fruit หมายความว่ายังไงหมายความว่าเป็นผลไม้ที่อยู่ตามดวงดาว
Okay.
โอ้โห
ไม่ใช่
เหมือนดาวดวง
star you know star เวลาที่มันมาคัดแล้วมันเป็นแบบนี้
เวลาหั่นออกมา
อ๋อเหรอครับผมอ๋อตกใจอะดิ
อ๋อมันเลยเป็นดวงดาว เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเราทำน้ำมะเฟืองกินกันอย่างไร
อย่างไรครับ
ครับอ่ะมาเป็นสูตรสำหรับคนที่ชอบดื่มอะไรที่มันแบบรสแปลกๆเปรี้ยวๆแล้วก็มีคุณค่า วิธีการทำนะครับ อย่างแรกมะเฟืองต้องแก่ครับ
ขอฮะ
แก่จัดเลย
ต้อง
อันบนครับ
ขอมีดนิดนึงครับ
ได้ฮะ
นะ
ต้องมะเฟืองแก่จัด
นะนำมาล้างให้สะอาดเสร็จแล้วนำมีดนะฮะเอาบริเวณด้านเบาะบนออก
รู้รู้กำลังจะทำเนี่ยครับผมกำลังจะทำเนี่ยครับ
เพราะว่าถ้าเกิด
รู้ก็เขาเป็นคนมีหน้าที่บอก
เดี๋ยวจะเอามีดฝากไว้ใน
ขอโทษครับ
เออใจเย็นใจเย็น
ตัว
โอ้ยอย่างนี้
ใจใจใจครับใจใจ โอเคหนูจะฟังพี่ณวัฒน์ครับฟังครับผม
ฟังเขาดิ
เอาบริเวณ
ท่านผู้ชมผมไปมาสามร้อยกว่าประเทศทั่วโลกแล้วยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
เอาสันที่เป็นสีเขียวออกเพราะว่ามันจะทำให้ขมและคืน
ใช่
อ๋
มันขม
อ่าพอเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือหลังจากล้างเสร็จเรียบร้อย
อ
ใช่ใช่
นะเสร็จแล้วหลังจากนั้นตัดเป็นแว่นแว่นแต่ไม่ได้หมายความว่าแว่นให้คุณใส่ตัดเป็นแว่นแว่นจะไม่เล่น
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
เวลามีน้อย
โอ้โห
เฮ้ยไปตัดมุกคนอื่นอีกโอ้
โอ ตายตายตาย
ย เล่น
เมื่อตัดเป็นแว่นๆแล้วให้คุณโก้เอาตาส่องดู
โอ้ ทำไมอ่ะ
ว่ามีเมล็ดไหมแคะเมล็ดออกให้หมดเพราะมันจะขมเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
ว่ามะเฟืองบางลูกแก่มากๆแอบมีเมล็ดนิดๆหน่อยๆ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เออ
ถ้ามีเมล็ดเอาเมล็ดออก
เอาเมล็ดออกว่าล่ะ
อ่าโอเค
โอเคอัน
อ่าแล้ว
เรียบร้อย
นี้ไม่มีอันนี้
ไงต่อ
เอา
ไม่มี
ได้แล้ว
ส่วนผสมเพิ่มเติมขอดูส่วนผสมเพิ่มเติมน้ำเชื่อมหรือน้ำผึ้งก็ได้อีกหนึ่งช้อนคาวเตรียมไว้น้ำเปล่าแนะนำว่าเป็นน้ำเย็นเขาบอกว่าสิบสี่ช้อนคาวผมเทียบให้เป็นค่อนแก้วปกตินะครับแล้วก็เกลือผมเอาไว้นิดหน่อย
อืม อืม
นะปลายช้อนชาก็ได้ใครที่ทานเค็มไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่
อืมอืมอืม อืม
อ่ะ
ง่ายๆครับมาเลยเ
อ่ะ
มา
ปิดเครื่องคุณเปิด
อืม
เมนูนี้ไม่มีน้ำแข็ง
อ๋อ
เพราะต้องการคุณค่าของมะเฟืองแบบเต็มร้อย
มาเรียบร้อย
โอ้โห
ทำยังไงครับ
ครับ
อ่ะหลังจากนั้นใส่เลยครับนำมะเฟืองเรียบร้อยใส่ลงไป
ใส่มะเฟืองใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็ใส่น้ำ
นะครับ
Star Food
เชื่อม
อ่าตามด้วยน้ำเชื่อมหนึ่ง
Inside
ช้อนคาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ
ช้อนโต๊ะ อ่าใส่ไป
ครับ
นะฮะหนึ่งช้อนโต๊ะหรือถ้าใครไม่อยากใส่น้ำ
อ่า ถ้าชอบหวานถ้าชอบหวานก็ใส่อีกหน่อยก็ได้แล้วแต่นะฮะ
อ่าหรือถ้าเกิดใครไม่อยากใส่น้ำเชื่อมก็ใส่น้ำผึ้งไป
แล้วก็ใส่เกลือปลายช้อน
ปลายช้อนนะฮะใครกลัวเค็มก็ระวังนิดหน่อยหลังจากนั้นนะครับก็ใส่น้ำเปล่า
นะครับ นะฮะ เรียบร้อยครับ ไม่เค็มไม่เค็มไม่เค็ม
ที่แช่เย็นเจี๊ยบ
ใส่ ใส่น้ำเปล่าที่แช่เย็นเจี๊ยบลงไปค
อ่าลงไปแล้วก็ปั่นเลยแค่นี้เลยครับ
รับ ปั่นเลย ตอนนี้ประโยชน์และคุณค่าทางอาหารครับ
อ่ะในขณะที่ปั่นไปนะครับคุณค่าทางอาหารมีมากมายนะฮะมีวิตามินซีป้องกันเลือดออกตามไรฟันมีวิตามิน บี หนึ่ง ช่วยป้องกันโรคเหน็บชามีวิตามิน บี สอง วิตามิน เอ ฟอสฟอรัสแคลเซียมไนอาซินและยังมีธาตุเหล็กด้วยเรียบร้อยครับ
อืม
พอได้แล้วนะฮะนอกจากนั้นมีคุณค่าทางยาด้วยพอแล้ว
พอแล้วเขาไม่ได้ปั่นอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันไม่มีน้ำแข็งเดี๋ยวมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
เราเราเราปั่นหยาบหยาบ
ตอนนี้มีคุณค่าทางยาด้วย
อ่า แก้กระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ใช่
ช่วยขับปัสสาวะแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดใหญ่แก้ท้องร่วงเสริมสร้างกระดูกและฟันทำให้เหงือกแข็งแรงควบคุมกล้ามเนื้อช่วยทำให้เลือดแข็งตัวง่ายกล่อมประสาทจึงช่วยให้นอนหลับสบายง่ายขึ้นแก้ร้อนในเป็นยาขับเสมหะป้องกันโรคโลหิตจาง
เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอามาเทสก่อนสิเกลือแค่นี้
พอดีเลยเห็นป่ะ เห็นป่ะ
พี่
พอดีดีเลยเห็นป่ะ
เกลือเกลือแค่นี้น้ำ
อันนี้อันนี้มันกล่อมประสาทด้วยใช่ไหมให้นอนหลับง่าย
ได้
อืม
อ้าว
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออ อันนี้โอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้กินไปด้วยแล้วไม่น่า
โซ่ โซ่
อ้าว ง่วงนอนอ่ะ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะโอ้ยไม่ไหว
โอ้ ย
มันมีประโยชน์ไม่พอมันอร่อยต่างหาก
เออ อร่อยอร่อยเซต
เหรอ
แล้วมันเป็นของไทยๆและจริงๆท่านปลูกเถอะมะเฟืองในบ้านอ่ะปลูกเดี๋ยวเดียวมันก็ออกดอกแดงแจ๋
นี้อร่อยอร่อย จริง อืม
ใช่
เต็มไปหมด
อืมอืมอืม
ออกดอกสีแดงๆสีชมพู
อืม
เดี๋ยวนี้นะ
แล้วเสร็จเรียบร้อยมันก็ออกมาเป็นลูกกินกันแต่ต้องเป็นมะเฟืองหวานนะ
อืม
ที่เอามาทำไอ้มะเฟืองฝาดอย่าเอามาทำมะเฟืองฝาดเอาไปกินกับอาหารยวนก็แล้วกัน
อ่า
วันนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อน
อย่าเพิ่งหลับนะ
เอ้ยขอพักผ่อนก่อนด
อย่า อย่าเพิ่งหลับินะใจเย็น
พักตอนนี้สักครู่พวกสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
โอ้ ย
ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ตรงนี้ทะเลเหือด
ตรงนี้
มันเป็นความอร่อยที่ลงตัวจริงๆอร่อยจริงๆครับ
อร่อยมาก ต้มยำแบบเข้มข้น
คุณอ้อฟาดซะหมดเกลี้ยงเลยครับ
ผมกินไปสิบเม็ดอะเมื่อกี้
แล้วเขาได้กินเม็ดเดียว แล้วเพื่อนฝูงยังไม่ได้กินสักเม็ด
ครัวคุณต๋อย